สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับเรื่องที่จะมีการพยายามแก้กฎหมายเพื่อที่จะให้สามารถใช้กัญชาในการรักษาพยาบาลมีความเคลื่อนไหวมากมายหลายด้านครับล่าสุดนี่สมาชิกสนช 44 ท่านนำโดยคุณสมชายแสวงการก็กำลังจะเสนอแก้พระราชบัญญัติว่าด้วยยาเสพติดเช่นเดียวกันครับผมจะถามคุณสมชายครับว่าความเคลื่อนไหวนี้มีความหมายอย่างไรและก็คิดว่าจะทำให้เสร็จทันก่อนการเลือกตั้งทั่วไปหรือไม่สวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
ครับมีความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นมาช้านานยังไงครับจึงเพิ่งจะกลายเป็นข่าวตอนนี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพวกเรามีความเห็นในเรื่องของนำกัญชามาสกัด เป็นยาเนี่ยนะครับเพื่อรักษาโรคให้กับผู้ป่วยหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ ครับ
มานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ แต่ว่ามีความพยายามในการที่จะเสนอกฎหมายแก้ไขพรบยาเสพติด
ครับ
ที่เรียกว่าประมวลยาเสพติด3ฉบับโดยการยกเลิกกฎหมาย ทั้งหมด 6-7 ฉบับนะครับเราจึงรอไว้นะครับ
ครับ ครับ
พอเมื่อเห็นว่าเหตุการณ์ของการพิจารณา พรบประมวลยาเสพติดเนี่ยน่าจะ มีระยะเวลาที่ยาวนานกว่าสิ่งที่งานวิจัยก็ดี
อืม ครับ
สิ่งที่พี่น้องประชาชนก็ดีหรืองานวิชาการเรียกร้องก็ดีเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ขณะนี้เนี่ยพิจารณาไปแล้วเนี่ยอาจจะ คืบหน้าด้วยช้าเนื่องจากว่ามีรายละเอียดของ
ครับ
กฎหมายซึ่งเกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับอืม
ขณะนี้ประชุมไป 12 นัดแล้วเนี่ย
อืม
อาจจะได้ไม่กี่มาตรา
นั่นสิ
ทั้งที่กฎหมายมีประมาณ100 มาตรานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเดิมที่เราเคยคิดไว้เนี่ย
อืม
จึงขอนำเรื่องที่เราเห็นอยู่เดิมนะครับกลับมาเสนอกฎหมายครับ
ครับอืม
โดยจะแก้ไขเฉพาะส่วนของกัญชา
อืม
นะครับออกมาทำ เรื่องของยารักษาโรค
ครับ
เรื่องเดียวครับ
ครับเอาเรื่องเดียวเลยหมายความว่าแก้ประเด็นเกี่ยวกับกัญชาอย่างเดียวเลย กระ กระท่อมอะไรล่ะครับ
อ๋อกระท่อมอยู่ในประเภท5ด้วยก็เอาออกมาด้วยกันครับ
อืม
แต่ว่าเอามาเพื่อทำยารักษาโรคอย่างเดียวครับ
ครับแรกเริ่มเดิมทีมีข้อเสนอให้ท่านนายกใช้มาตรา 44 แต่ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องแก้พรบนี้ด้วยนี่อะไรจะมาก่อนอะไรจะมาหลังครับ
ผมเรียนว่าถ้าท่านนายกใช้มาตรา 44 ก็สามารถดำเนินการได้รวดเร็วกว่าครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสนชจึงรวมกัน 44 คนครับ
ครับ
ความหมายก็อาจจะทำนองเดียวกันคือเลข 44 ตรงกันเพราะฉะนั้นทางออกขณะนี้มี3ทางครับ
อ๋อ
หนึ่งคือท่านนายก
ตั้งใจเลยเหรอตั้งใจเลยเหรอครับตัวเลข 44 สมาชิกสนชกับมาตรา 44 เนี่ยไปด้วยกันเลยครับ
ก็ ส่วนตัวผมตั้งใจครับ
อ๋อเราตั้งใจอย่างนั้นเลยนะอ๋อมีหน้าเอ๊ะผมไม่มีคน
ก็มีสมาชิกขอ เซ็นเพิ่มอีกผมก็บอกว่าขออนุญาตครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า สามารถดำเนินการได้ 44 คนก็พอเพียงครับแล้วก็ตรงกับมาตรา
อ่า
44 ครับ
ครับแล้วทำไมไม่ไปเสนอท่านนายกให้ใช้มาตรา 44 เลยล่ะจะไม่ต้องมาแก้ในกระบวนการของสนช
ก็เรียนนี้ครับว่าได้เสนอในที่ประชุมสภาของผมอย่างน้อยสัก 3-4 ครั้งนะครับ
อืมอืมอืม
ด้วยข้อจำกัดบางประการผมคิดว่าการใช้มาตรา 44 ก็มีการประเมินอยู่นะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันก็เป็นทางออกว่าถ้าเกิดใช้มาตรา 44 แล้วอาจจะยัง เร็วหรือไม่รอบคอบเกินไปนะครับ
ครับ
ก็ใช้ช่องที่ 2 คือช่องทางที่ผมเสนอต่อสภา
ครับ
นะครับขณะนี้เนี่ยก็เรียนว่าอันนี้ก็ใช้เวลาไม่เกินสัก2 เดือน 3 เดือนครับก็ออกได้ครับ
คิดว่าได้แน่นอนสำรวจความเห็นแล้วยังครับประเมินความเห็นในสนชว่าจะผ่าน3วาระได้รวดเร็วแค่ไหนอย่างไรครับ
สนชหลายท่าน มากกว่าครึ่งแหละครับเห็นว่าน่าจะดำเนินการโดยเร็ว
ครับ
บางส่วนเห็นว่าถ้าทำได้ใน3 วาระรวดเนี่ย
ครับ
ก็อยากฟังความเห็นรัฐบาลด้วยนะครับถ้าทำได้ก็ไม่ต้องใช้มาตรา 44 ก็จะพิจารณา3 วาระในสภาก็อาจจะรอบคอบพอใช้ได้ครับ
ครับมีความเป็นห่วงเป็นใยมีเสียงคัดค้านมีเสียงติติงบ้างไหมครับว่าทำอย่างนี้อาจจะมีปัญหาว่ามันจะลามกลายเป็นเรื่องของการไปเสพติดเรื่องไม่ได้ใช้เฉพาะการแพทย์อย่างเดียวเท่านั้น
ครับก็เรียนตรงๆครับว่าเรื่องนี้ครับที่เรากังวลและรีบทำกฎหมาย
อืม
เหตุผลก็คือว่ากัญชาเนี่ยมีทั้งเป็นอนันต์และก็มีโทษด้วย
ครับ
แต่โทษนั้นไม่ได้ร้ายแรงเหมือนกับฝิ่น
ครับ
หรือเฮโรอีนนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เกิดปัญหา
ครับ
2-3 ประการที่ต้องเรียนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เมื่อพี่น้องประชาชนรับทราบข่าวสารแล้วว่ากัญชาเนี่ยครับสารสกัดน้ำมันจากกัญชาเนี่ย
ครับ
ช่วยรักษาโรคได้หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคลมชัก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรคของพาร์กินสัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาเรื่องของ มะเร็งบางส่วนนะครับทำให้
อืม
ผู้ป่วยเนี่ยที่ฉีดคีโมแล้วนะครับ
ครับ
สามารถมีชีวิตอยู่รอดแล้วก็ค่า CEA หรือค่าผลการเลือดเนี่ยลดลงได้เยอะผมมีผลพิสูจน์ เห็นชัดเจนนะครับทุกคนซึ่ง
อืม
หลายคนได้เอาผลการเลือดผลตรวจเลือดมาให้ผมดูนะครับ
ครับ
ก็เรียนว่าตอนนี้ประชาชนก็ไขว่คว้าไปหาเอง
อืมอืม
สิ่งที่กังวลมากก็คือว่าการที่สกัดแบบไม่ผ่านการควบคุมที่ดี
ครับ
อาจจะเกิดปัญหาขึ้นเหมือนการต้มเหล้าเถื่อนนะครับ
อืมอืมใช่
หรือเหมือนการเอาสารพิษไปสกัดแล้วไม่หมดเนี่ย
ครับ
สิ่งที่จะตามมาคือ โรค ภัยไข้เจ็บตามหลังครับยกตัวอย่างโรคของเด็กนะครับถ้าเอาไปใช้ไม่วิธีนะครับ
ครับ ครับ อืม
ระยะยาวเด็กเป็นโรคเอ๋อครับ
อืมเออเลยเหรอครับ
เพราะในกัญชาสาร 2 ตัวครับตัวหนึ่งเป็นตัวดีเรียกว่า
อืมอืม ครับ
CBD อีกตัวหนึ่งเป็นตัวร้ายครับถ้าสกัดไม่หมดเนี่ยสารตัวร้ายจะตก
ครับ ครับอืม ดังนั้นจากการศึกษาวิจัยทางแพทย์นี่มีมากพอที่จะทำให้การเสนอกฎหมายนี่มีความมั่นใจไหมครับว่าจะใช้เฉพาะการแพทย์และใช้แล้วจะไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตราย
ครับเรียนประการแรกเนี่ยผม ในกฎหมายที่ผมยกร่างขึ้นนะครับ
ครับ
เฉพาะทางการแพทย์เท่านั้นนะครับไม่ไปเรื่องสันทนาการนันทนาการเลย
อืมอืมอืมครับ
ประการที่สองเนี่ยผลการแพทย์คณะทำงานของท่านนายก นำโดยท่านอธิบดีกรมการแพทย์ผมเองก็ได้โทรคุยกับท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางกรรมาธิการสาธารณสุขกรรมาธิการวิทยาศาสตร์
ครับ
แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับก็เห็นผลว่า หลายเรื่องเนี่ยรักษาโรคได้
ครับ
แต่ยังมี ถ้าไม่มีการควบคุมที่ดีเนี่ย
อืม
มีปัญหาบางประการก็เรียนว่าทั้งหมดไม่สามารถที่จะรักษาได้ 100% เพียงแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงอยู่บ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้อง
อืม
นำมาวิจัย
ครับ
ค้นคว้าและผลิตเพื่อให้ ทางการได้เข้ามาควบคุมดูแลครับ
ครับครับได้ปรึกษาหรือกับปปสบ้างไหมครับเพราะว่าเขามีหน้าที่ดูแลกฎหมายนี้มายาวนานตลอดแล้วก็มีหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดด้วยปปส มีข้อเป็นห่วงกังวลอะไรบ้างไหมครับ
วันก่อนปปส.ได้มารายงานผลการดำเนินงานในที่ประชุมสภาครับผมได้
อืม
สอบถามครับทางปปส.เห็นด้วยครับ
อืม
ส่วนตัวได้กราบเรียนท่านประธานสภา นิติบัญญัติแห่งชาติท่านพรเพชรวิชิตชลชัยท่านรองสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย
ครับ
ท่านรองวิษณุเครืองามท่าน รองนายกพลอากาศเอกประจิน
ครับ
นะครับ
ครับ
โดยส่วนตัวได้นำเรียนแล้วครับว่าเรื่องนี้เนี่ย สามารถดำเนินการได้3ทางคือ1 รัฐบาลใช้ผลที่ศึกษาของกรมการแพทย์นะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยออกมาตรา
อืม ครับ
44 หรือ2เนี่ยเป็นช่องทางที่ผมเสนอ
ครับ อืม
และสามารถปรับปรุงร่างด้วยนะครับสามารถช่วยกันปรับปรุงร่างได้ด้วยเนี่ยครับคือร่างที่ผมเสนอครับ44สนช
ครับ อืม อืม
3คือรอร่างพรบประมวลยาเสพติดซึ่งผมก็กราบเรียนว่าอาจจะใช้เวลานานมากกว่า6 เดือนเนี่ยมันอาจจะไม่ทันการเพราะฉะนั้น
อืม
ขณะนี้ผมทำทางเลือกให้ใช้ครับ
ครับครับได้ศึกษาหรือประสานกับประเทศไหนบ้างไหมครับที่เอารูปแบบเข้ามาหรือว่าแลกเปลี่ยนกับประสบการณ์ของประเทศอื่นที่เขาใช้อยู่แล้วเขามีเจอปัญหาอะไรบ้างที่เราต้องระวัง
ผมเองได้ดูงานอยู่บ้างนะครับในส่วนของกรรมาธิการสาธารณสุขก็ไปที่ อังกฤษ
ครับ
นะครับกรรมาธิการอีกคณะหนึ่งไปที่เนเธอร์แลนด์ผมเองไปที่คิวบา
ครับ
นะครับแล้วก็หลายประเทศก็มีผลงานวิจัยซึ่งเราให้คณะนักวิชาการเนี่ยได้ติดตามดูแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น
อืม ครับ
เนเธอร์แลนด์หรือแคนาดาหรือสหรัฐอเมริกาในหลายรัฐเนี่ย
ครับ ครับ
เอาไปทำยาแล้วครับ
อืมอืม
ในทางการแพทย์สำหรับการทำยาเนี่ยรักษาได้ประมาณสัก10 โรคครับ
ครับ
อันนี้ก็ค่อนข้างรับกันได้แล้วครับ
อืมครับในบางประเทศอย่างแคลิฟอร์เนียของอเมริการัฐนั้นเนี่ยใช้ได้ทั้งสำหรับการแพทย์และใช้ได้ทั้งสันทนาการเรามี
ใช่ครับ
เราศึกษาเขาไหมว่าเขาก็ให้ใช้ได้เต็มที่เลยเนี่ยมีอันตรายแค่ไหนและเราก้าวจากใช้การแพทย์ก้าวต่อไปจะไปถึงขั้นแบบแคลิฟอร์เนียไหมครับ
ขณะนี้ยังครับผมต้องเรียนว่าผมมุ่งมั่นที่จะดำเนินการเพียงเรื่องเดียวครับ
อืม ครับ
เรื่องการแพทย์สำหรับการรักษาโรค
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นแผนปัจจุบันหรือแพทย์แผนไทยโดยการควบคุมของรัฐเท่านั้นครับ
ครับ
ส่วนจะไป ถึงขั้นสันทนาการนันทนาการเนี่ยเพื่อเสพเพื่ออะไรก็ตามเนี่ยผม
ครับ
คิดว่าสังคมไทยยังไปไม่ถึงครับแล้วก็ยังไม่ควรที่จะไปครับ
ครับแต่ว่าในแง่ของทางปฏิบัติเนี่ยเราแน่ใจได้อย่างไรออกกฎหมายนี้แล้วในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยที่คนจะไม่เอาไปใช้สำหรับสันทนาการด้วยเพราะว่าในประเทศไทยเราก็จะมีช่องโหว่เรื่องอย่างนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วเรื่องกับบังคับใช้กฎหมายจะมีปัญหายังไงครับ
ครับ เห็นด้วยครับเรื่องนี้ก็เป็นข้อที่เราระมัดระวังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราจึงไม่เอาออกจากบัญชี5อย่างเดียวครับยังอยู่ในบัญชีของกัญชายังอยู่ในบัญชีควบคุมยาเสพติด
อืม
ประเภท5ที่เราขอย้ายไปประเภท2คือเหมือนฝิ่นครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปเสพเนี่ยก็จะมีความผิดไม่ว่าจะขนย้ายโดยไม่มีใบอนุญาตเอาไปเสพหรือปลูกเนี่ย
อืม ครับ
เพื่อสันทนาการอย่างที่ว่านะครับก็จะมีความผิดตามกฎหมายเหมือนเดิม
อืม
แต่ถ้าได้รับอนุญาตโดยการควบคุมของคณะกรรมการซึ่ง
ครับ
จะใช้คณะกรรมการจากปปส.กระทรวงสาธารณสุขมหาดไทยตำรวจ
ครับ
เหมือนเดิมนะครับหรืออาจจะเพิ่มหน่วยเข้าไปเนี่ยครับ
อืม
ก็เพื่อกันควบคุมดูแลเนี่ยเพื่อทางการแพทย์อย่างเดียวค้นคว้าวิจัยและรักษาโรคเนี่ย
ครับ ครับ
เรามั่นใจครับว่าเราทำได้
อืม ครับ
ส่วนการขนย้ายหรือการไปเสพอย่างอื่นเนี่ยมีความผิดเหมือนเดิมครับ
ครับครับคุณสมชายทราบใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้มีการพูดว่าจะให้ปลูกในบางจังหวัดเป็นการทดลองก่อนเนี่ยกัญชาเนี่ยเช่น สกลนครหรืออะไรที่มีข่าวคราวออกมาเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนกฎหมายออกด้วยซ้ำไปเลยครับการทดลองปลูกเนี่ย
เป็นข้อเสนอของท่านประพันธ์สภาเกษตรท่านประพัฒน์ปัญญาชาติรักษ์
อืม ใช่ครับ
ผมก็เรียนครับว่า เรื่องพันธุ์ของกัญชาที่ดีที่สุดในโลกเมื่อในอดีตนะครับก่อนที่จะขยายเป็น200กว่าสายพันธุ์เนี่ย
อืม ครับ
มันเริ่มจากที่สกลนครและนครพนมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การเพาะปลูกก็ตามเนี่ยผมเรียนว่าในกฎหมายเนี่ยจะต้องผ่านคณะกรรมการในการอนุญาตและผมยังคิดว่าเบื้องต้นนะครับ
อืม อืม
หลังจากกฎหมายออกเนี่ยต้องมีคณะกรรมการและทำระบบปิดก่อน
ครับ
เนื่องจากสังคมไทยเนี่ยยังมีช่องว่างในการบังคับใช้กฎหมายเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะให้
ใช่
องค์การเภสัช
ครับ
หรือโรงงานยาสูบ
ครับ
หรือกระทรวงกลาโหมหรือกระทรวงมหาดไทยก็ตามเนี่ยเข้ามาเป็นหน่วยในการควบคุมอาจจะใช้พื้นที่ทดลอง
อืม
อย่างเช่นในหน่วยทหาร
ครับ
หรือหน่วยของพื้นที่โรงงานยาสูบ
ครับ
หรือทำเป็นโรงเรือนปิดลักษณะแบบเดียวกับที่แคนาดาทำก็ได้ครับ
อืม ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปขยายเป็นพื้นที่หลายพันหลายหมื่นไร่เพราะนั้นเนี่ยจะเกิดการรั่วไหลได้ง่ายครับ
ครับ บางคนถึงขั้นเสนอว่าถ้าปลูกกัญชาเยอะสามารถส่งออกได้ด้วยเป็นสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติด้วยเนี่ยมองไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่าแล้วกฎหมายฉบับนี้ถ้าแก้แล้วมันจะทำได้ไหม
ทำไม่ได้ครับส่งออกกัญชาออกไปในฐานะเป็นยา เสพติดหรือเป็น พืชอะไรเงี้ยไม่ได้
ครับ
ผมทำเรื่องเดียวคือทำยารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นยาที่เป็นสารสกัดน้ำมันแต่ถ้าส่งออกในฐานะสารสกัดที่เป็นยาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะอนุญาตโดยกระทรวงสาธารณสุขหรือคณะกรรมการ
อืม
เรื่องดูแลยาเสพติดที่จะตั้งขึ้นได้ครับ
ครับแต่ว่าถ้าแก้กฎหมายตามที่คณะของคุณสมชายเสนอเนี่ยปลูกได้ใช่ไหมครับปลูกกัญชาได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมครับ
ปลูกได้โดยการควบคุมโดยการอนุญาตเท่านั้นครับ
ซึ่งก็แปลว่าต้องมีโซนมีเขตเฉพาะปลูกตรงนี้แล้วควบคุมโดยใครควบคุมโดยปปสโดยกระทรวงสาธารณสุขหรือโดยจังหวัดหรือยังไง
จะเป็นคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ครับซึ่งคณะกรรมการจะประกอบด้วยปปส.กระทรวงสาธารณสุข
อ่า อ่าฮะ
หน่วยความมั่นคงทั้งหมดครับ
ครับ
จะไม่ได้อนุญาต แบบ
ครับ
ที่เสนอกันครับจะเป็นการพื้นที่ปิดแล้วก็มีจำนวนและปริมาณจำกัดสำหรับการผลิตยาเท่านั้นครับ
อืม ครับครับ เหตุผลที่ทำให้คุณสมชายและพวกใน สนชเนี่ยนำเสนอเรื่องนี้ มันมาจากการที่มีแรงผลักดันที่ไหนมาหรือว่าเป็นเพราะเห็นแนวโน้มของโลกครับเพราะว่าเรื่องนี้มีการพูดกันแต่ว่าเรายังไม่เห็นมีการเคลื่อนไหวอะไรครับครั้งนี้มันมาจากอะไรครับ
ประกอบกันครับก็ต้องเรียนตรงว่าประมาณสักเกือบ1 ปีที่ผ่านมานะครับพวกเราศึกษาอยู่แล้วเดิม
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยที่เสนอพยายามเสนอกฎหมายเนี่ย ก็ทางกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่ากำลังเสนอร่างประมวลยาเสพติดเพราะฉะนั้นไปอยู่ในรวมร่างเลยก็ได้
อืม ครับ
นะครับอันนี้ประการที่1 ประการที่2เนี่ย
ครับ
ขณะที่ระหว่าง1 ปีเนี่ยผมเองได้มีการพบและ ทดสอบโดยมีผู้ทดสอบนะครับที่ท่านป่วยจริงๆโดยเป็นคนที่เคารพรัก
ครับ ครับ
หลายคนนะครับ
ครับ
มีเคสยกตัวอย่างให้คุณสุทธิชัยฟังนะครับ
ครับ
ผลการตรวจจากโรงพยาบาลรัฐบาลผู้ป่วยท่านเนี้ย
อืม
ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ
ครับ
ป่วยเป็นมะเร็ง ลำไส้นะครับ
ครับ
ขั้นที่4 นะครับแล้วก็ใช้สารใช้คีโมแก้ปัญหานะครับแล้วก็
ครับ
ใช้สารตัวนี้ควบคู่ไปด้วย
อืม
นะครับ ค่า CA หรือค่าตรวจเลือดเนี่ย
ครับ
19.6 เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2561 หลังจากใช้ต่อเนื่องและใช้คีโมควบคู่กันไป
อ่าฮะ ครับ
วันที่ 26 มิถุนายน 2561 ค่า
ฮะ
CA เหลือ 4.8 ครับ
ครับอืม
แล้วก็วันที่ 12 กันยาวันที่ออกจากโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
เขาหายป่วย ครับ ใน ค่า CA เหลือ 2.7 ที่ด้วยคีโมและทางการแพทย์ปัจจุบันแล้วก็มีการใช้ยาอยู่ ในหลายๆท่านอันนี้เป็นในทางปกปิดนะครับ
ครับอืม
ขณะที่สิ่งที่เรากังวลประการถัดมาคือ สิ่งCBD oil เนี่ยครับที่ไปรับหรือนำเข้ามาเนี่ย
อ่า
นำเข้าจากต่างประเทศในราคาแพง
ครับ
และผิดกฎหมาย
ครับ
ขวดหนึ่ง10 ซีซีก็ประมาณ50 ปอนด์
อืม
นะครับหรือประมาณ 2,500 บาทนะครับถ้ารวมค่านำเข้าแล้วก็อาจจะถึงประมาณ 10,000 บาท
อ่าฮะ
ถ้าเราผลิตเองในประเทศโดยองค์การเภสัชเนี่ย
ครับ
ราคาจะต่ำกว่าเป็นร้อยเท่า
อืมครับ
ประการที่3คือผู้ป่วยมะเร็งนะครับก็จำเป็นอยู่เองที่จะแสวงหา
ครับ
ทางรอดนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างไปหาหมอแสงบ้างหมอต้มยาบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ
หาพระบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่สุดท้ายผมต้องเรียนว่าตอนนี้มีขบวนมีกลุ่มที่เขาหาทางออกเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ข้ามไปใช้ ยาในประเทศเพื่อนบ้านเช่นลาวมีการลักลอบนำเข้ามาเยอะเลยนะครับ
อ่า อ่าครับ
สิ่งที่กังวลคือการใช้ประเภทผิดประเภทเนี่ยจะเกิดผลอันตรายเพราะฉะนั้นจึงอยากให้รัฐเข้ามาดำเนินการ
อืม ครับ ครับ ครับ
ในการดูแลและกำกับครับ
ครับแต่แพทย์ของเรายืนยันจากการวิจัยว่ารักษามะเร็งได้อย่างนั้นเลยครับ
ก็ต้องเรียนว่ามันไม่ถึงกับขั้นรักษามะเร็งแต่ผมเรียนว่าเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยนะครับเราใช้คีโมรักษา
ครับ
บำบัดโดยทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนการใช้ยาฆ่าหญ้าครับ
ยาฆ่าหญ้า
หรือเหมือนการ
ใช่
เผาหญ้าทั้งสนาม
อืมอืม
ทีนี้มันก็จะลามไปสู่ต้นไม้อื่นด้วย
ครับ
ไปสู่บ่อน้ำไปสู่ บ้านเรือนด้วย
ครับ
ตัวของสารสกัดน้ำมันกัญชาเนี่ยมันเสมือนตัวที่เข้าไปช่วยหยุดยั้งไม่ให้เผาต้นไม้อื่น
อืมครับ
ทำให้ต้นไม้อื่นสามารถ งอกงามได้ต่อไป
ครับ
ทำให้บ้านไม่ถูกเผาทำให้ร่างกายมนุษย์ยังพอที่จะรับอาหารและหลายท่านเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยก็กลับมาแข็งแรงได้ก็เป็นการใช้ผู้ครับ
อืม ครับ อืมครับแต่ว่างานวิจัยของเราเองในไทยยืนยันว่าช่วยได้แน่นอน อืม
ของกรมการแพทย์เนี่ยยืนยันว่ามีส่วนครับ
มีส่วนอืมครับ
แต่ว่าตัวอื่นในเรื่องของโรคลมชักโรคพาร์กินสันและโรคอื่นๆประมาณ10โรคเนี่ย
ชัด ครับ
ผลออกมาว่ารักษาได้ครับส่วนมะเร็งเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่ยืนยันทีเดียวแต่ว่า
ครับ
ผลที่ผมได้พบเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีส่วนช่วยได้เยอะมากเลยครับ
ครับ ครับครับแต่ว่าในแง่การแพทย์เนี่ยเนื่องจากแพทย์ไทยเรายังไม่เคยใช้กัญชาในการรักษามันก็จะเป็นเรื่องใหม่พอสมควรถ้าหากมีแล้วกฎหมายแก้แล้วเนี่ยการวินิจฉัย ว่าจะใช้กัญชาหรือไม่ในคนไข้กรณีไหนเนี่ย มันก็คงจะต้องอยู่ที่ทางสภาวิชาชีพของหมอใช่ไหมครับเพราะว่ากฎหมายไม่ได้สามารถระบุไปตรงว่าใช้ได้กรณีไหนใช้ไม่ได้กรณีไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับยังต้องเป็นทางการแพทย์ทั้งสิ้นครับ
อืม
แพทย์ผู้รักษาจะต้องเป็นผู้ขายครับแล้วก็เรียนว่ามันต้องเป็นสารสกัด
อืม
น้ำมันหรือเป็นจะเป็นเม็ดเป็นน้ำอะไรเนี่ยก็สุดแล้วแต่ว่าจะต้องสกัดมาโดยการควบคุมของรัฐเท่านั้นครับ
ครับอืมครับ
แล้วก็แพทย์ต้องเป็นผู้สั่งการเท่านั้นเองครับ
อืมครับแล้วคุณสมชายคาดการณ์ว่ากฎหมายนี้จะผ่านสักเดือนไหน หลังจากนั้นการใช้นี่จะเกิดขึ้นได้ทันทีเลยหรืออย่างไร แล้วจะต้องเป็นการนำเข้าส่วนใหญ่ด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเรายังปลูกไม่ทันแน่
ผม ครับ
อืม
ต้องเรียนครับประการที่หนึ่งเนี่ย เรื่องกฎหมายเนี่ยผมเปิดรับฟังความคิดเห็นทางเว็บไซต์ของสภาวันที่1ถึง15 ตุลาคมนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ขออยากเชิญชวนให้ทุกท่านเข้าไปให้ความเห็นนะครับ
ครับอืม
แล้วก็จะนำมาวิเคราะห์ผลกระทบ
ครับ
สองเนี่ยเราจะจัดเวทีเสวนาขึ้นที่สภาในช่วงปลายเดือนตุลาคม
อืม ครับ
ถ้าคุณวิชัยว่างก็อาจจะเรียนเชิญด้วยนะครับเราจะเชิญทุกส่วนเข้ามาช่วยกัน
ครับ ครับอืม
ดูครับ
ครับ
ร่างกฎหมายที่ผมนำเสนอนั้นเนี่ย
อืม
สามารถช่วยกันปรับแก้ไขได้หมดเลยครับ
อืม
ดูจุดอ่อนจุดบกพร่องได้หมดนะครับ
ครับ
สามถ้าเราเป็นไม่ได้เราจะเสนอกฎหมายภายในต้นเดือนพฤศจิกายนครับ
อืม
ถ้ากฎหมายพิจารณาในสภาได้อย่างรวดเร็วเนี่ยภายในเดือนธันวาก็น่าจะนำขึ้นทูลเกล้าเป็นกฎหมายแล้วก็ถ้าต้นปีถัดมาเนี่ยคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นเนี่ยก็อาจจะกำหนดมาตรการ
ครับ
ว่า
ซึ่งก็จะ
ก่อนสงกรานต์เนี่ยเราจะสามารถดำเนินการได้
ครับ
ขณะนี้ไม่จำเป็นต้องไปปลูกครับยากัญชาที่ยึดได้จากการทำผิดกฎหมายเนี่ย
อ๋อ
โดยปปสอะไรต่างๆนะครับ
อ๋อครับ
ก็สามารถมาสกัดทดลองได้ครับ
ซึ่งเรารู้ไหมว่ามีจำนวนเท่าไหร่พอใช้สำหรับมากน้อยแค่ไหนไหมเรารู้ไหมว่าจำนวนที่ถูกยึดไว้เนี่ย ที่ปปสยึดเอาไว้เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนพอจะใช้ได้ กี่มากน้อยครับ
แต่เท่าที่ทราบก็มีมากพอสมควรนะครับตอนนี้ที่ว่า มหาวิทยาลัยเอกชนก็ดี
อืม
หน่วยงานของรัฐก็ดีนะครับได้รับ กัญชาจำนวนก่อนองค์การเภสัชกรรมได้รับไปแล้วนะครับจากทางปปส
ครับ ครับ
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็ได้รับไปแล้วเท่าที่ทราบและได้ทดลองออกมาเป็นสารสกัดแล้วบางส่วนครับ
ครับ อืมครับ
ผมคิดว่า เท่าที่ทราบเนี่ย10 ซีซีเนี่ยใช้ได้ประมาณ1 เดือน
อืมอืมอืม
นะครับ รัฐควบคุมและสามารถผลิตได้เนี่ยผมคิดว่า ตัวกัญชาเนี่ย เทียบกับกัญชงนะครับกัญชงเนี่ยผลิตได้ประมาณสัก 1% แต่กัญชาเนี่ย
อ่า
ต่อ1หน่วยนะครับผลิตประมาณ 98% เพราะฉะนั้นสารสกัดนะครับสามารถเพียงพอใช้ในเบื้องต้นได้แน่นอนครับ
อืม ครับแต่ว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์เวลาที่คุณสมชายพูดถึงเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับช่วงเลือกตั้งพอดีนะถ้าเลือกตั้งกุมภา24อย่างที่เป็นข่าวขณะนี้เนี่ยมันก็มาแข่งกับการเลือกตั้งเลยนะ ใช่ไหม
ก็คงไม่ได้หวังผลในเรื่องของคะแนนเสียงครับ
ครับ
ถ้ารัฐบาลทำทันก็ดีครับทำไม่ทันคิดว่ารัฐบาลหน้าไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งจากพรรคใดก็ตามเนี่ย
อืม ครับ
เห็นผล การรักษานะครับซึ่งตอนนี้ทั่วโลกยอมรับแล้วไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษตอนนี้อังกฤษขายตามฟาร์มาซีแล้วนะครับ
อืม อ่า
ถ้าแพทย์สั่งไปเนี่ยระดับนักศึกษาถ้าป่วยหรือต้องการใช้นะครับมีใบแพทย์
ครับ
10%
อืม ครับ
จำหน่ายแล้วสหรัฐอเมริกา 29 รัฐใช้สำหรับการรักษาแล้ว 3 รัฐสำหรับการเสพ
ครับ อืมอืมอืม
นะครับ ออสเตรเลียก็ใช้แล้วนะครับหลายๆรัฐเนี่ยอยู่ในการควบคุมเข้าใจว่า มาเลเซียเขากำลังพยายามแก้กฎหมายเช่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
ทั้ง ที่ผมเรียนเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยอยากทำให้ทันในรัฐบาลนี้ถ้าไม่ทันรัฐบาลหน้าก็ต่อได้ครับ
อืม ครับครับมีบางคนวิเคราะห์ว่าวงการขายยาอาจจะไม่ค่อยพอใจเพราะว่าจะเสียผลประโยชน์ถ้าหากใช้กัญชา
ก็เป็นไปได้ครับ
มีประเด็นไหม
แต่ยาข้ามชาติก็อาจจะไม่พอใจแต่ผมคิดว่ายาข้ามชาติก็อาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้ครับว่าเขาก็อาจจะขออนุญาตจากคณะกรรมการเป็นผู้นำเข้าก็ได้
เออ อ่าอืมครับครับ
อันนี้กฎก็อยู่ที่ประชาชนครับผมคิดว่าถ้ายานำเข้าจากต่างประเทศเป็นสารสกัดและถูกกฎหมายและมีราคา 2,500 ถึง 5,000 บาทหรือ 10,000 บาทก็แล้วแต่แต่ถ้าองค์การเภสัชกรรมหรือหน่วยงานรัฐ
อืม
ผลิตสารสกัดเพื่อรักษาโรคเองจากที่
ครับ
องค์การเภสัชผลิตยาพาราเซตามอลเม็ดละ50 สตางค์ได้
อืม ครับ
คนไทยอาจจะใช้ยาได้ราคา100 บาท 200 บาทโดยการสั่งแพทย์เนี่ยคนที่ป่วยเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคอื่นๆตามที่ผลของสารสกัดจากกัญชาทำได้นะครับ
อืม ครับ
เขาจะได้รับประโยชน์แล้วก็อยากทำบุญร่วมกันครับความเจ็บปวดจะลดลง
อืม ครับ
หลายคน เคยส่งมาข้อความมาหาผมนะครับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งซึ่งรักษาไม่ได้แล้วแต่เขาเนี่ย
ครับ
ไม่ได้บาดเจ็บไม่ได้เจ็บปวด
อืม
ยังมีชีวิตได้อยู่ต่อไปอีกหลายปีแต่ก็เสียชีวิตก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ทรมานเขาก็ส่งข้อความมาสนับสนุน
ครับ อืม อืม
การดำเนินเรื่องนี้ครับ
ครับครับ กัญชานี้ใช้แทนมอร์ฟีนได้ในทุกกรณีไหมเท่าที่คุณสมชายทราบ
ก็ไม่ทุกกรณีครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า มันมีอาการแพทย์ นะครับก็มีข้อเห็น หลายประโยชน์หลายประการ
ครับ
นะครับของข้อแย้งก็ยังมีอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ทางแพทยสภาหรือกรมการแพทย์หรือกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้วินิจฉัยแต่ผมผู้ทำกฎหมายรองรับให้
ครับ อืม
ทำการค้นคว้าวิจัย
ครับ
และผลิตได้ส่วนการใช้จะขอให้เป็นอำนาจของทางกระทรวงสาธารณสุขกับปปส.ร่วมกันเลยครับ
อืม อืมครับครับน่าสนใจเป็นความเคลื่อนไหวทางทั้งทางด้านแพทย์ทางด้านปปส ทางด้านสนชนี่เกือบจะพร้อมกันคุณสมชายไม่รู้ใช่ไหมว่ามีฝ่ายไหนต่อต้านคัดค้านบ้าง
มีครับมีฝ่ายที่ท่านอาจจะมองมุมที่ว่า กัญชาเป็นยาเสพติดอันนี้ผมก็ยอมรับนะครับผมถึงไม่เอาออกจาก มีบางฝ่ายเสนอว่ายกเลิกเลยและให้ไปสู่เรื่องการเสพเพื่อพัฒนาการอันนี้ผมยืนยันว่าไม่ไปจุดนั้นครับเพราะจะทำให้ข้อเสียมากมาย
ครับ อืม
สองเนี่ยสารสกัดจากกัญชาเนี่ยมีทั้งตัวที่เป็นบวกและเป็นลบเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงอยากให้เข้ามาสู่ระบบการควบคุมในระบบปิด
ครับ อืม อืมครับ
อันนี้ฝ่ายต่อต้านท่านก็เห็นด้วยครับเพราะถ้ามันมีการควบคุมแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะกว่า สามเนี่ยยังมีฝ่ายต่อต้านบางส่วนที่เห็นเป็นสองทางนะครับบางฝ่ายเห็นว่าควรให้รัฐทำอย่างเดียวบางฝ่ายควรเห็นว่าให้เอกชนเข้ามาด้วย
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้จะรับฟังความคิดเห็นและมาปรับปรุงกฎหมายได้ครับทั้งสองทางครับ
อืม ครับครับกระบวนการรับฟังความคิดเห็นก็จะเริ่มตุลาและไปจนถึงพฤศจิกาก่อนที่จะเข้าสู่วาระของสนชใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วระหว่างการพิจารณาของกฎหมายถ้า พิจารณาเป็น3วาระรวดได้ในสภาก็จะดำเนินการถ้าเกิดความเห็นด้วยนะครับแต่ทำไม่ได้พิจารณากรรมการใช้เวลา1
อืม อืม
เดือน2 เดือนนะครับ
ครับ
ก็จะเปิดเวทีรับฟังตลอดครับ
ครับ
และพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องถ้าเห็นด้วยเห็นต่างเนี่ย
ครับ
เข้ามาเสนอความเห็นกับกรรมาธิการได้ครับ
ครับ แต่ในช่วงนี้นายกรัฐมนตรีอาจจะตัดสินใจใช้มาตรา 44 ก็ได้ก่อนใช่ไหมครับ
โอ้ก็ดีครับ
<laughs> ก็ดี
ต้องอย่างนี้ครับทั้งมาตรา 44 ก็ดีพรบที่ผมแก้ไขเฉพาะบางมาตราก็ดีเนี่ย
ครับ
เมื่อใช้แล้วเนี่ยเกิดประมวลยาเสพติด
อืม
ที่กำลังดำเนินอยู่200 มาตราเนี่ยเสร็จ
อืม
กฎหมายนี้ก็จะเข้าไปรวมอยู่ในประมวลยาเสพติด เพราะฉะนั้นใช้ไปก่อนหลังไม่ว่าจะเป็นมาตรา
อืม
44 ก็ดีไม่ว่าจะเป็นประมวลแก้ไข
ครับ
ที่กำลังทำอยู่200 มาตราเสร็จก่อนก็ดีเนี่ย
ครับ
หรือที่ผมทำแค่17 มาตราเสร็จก่อน
อืม
มันเป็นประโยชน์ต่อการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะผู้เจ็บปวดจากเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคร้ายทั้งหลายเนี่ยได้ใช้ก่อนแต่ที่เขาจะไปแสวงหาเหมือนคนที่กำลังจมน้ำนะครับคว้าอะไรได้ก็คว้าหมดเนี่ย
ครับ ครับ
ให้มากระบวนการที่ได้รับการบำบัดอย่างถูกต้องถูกวิธีจะดีกว่าครับ
อืม อืมดีครับดีครับครับก็จะได้ติดตามกันต่อไปนะครับว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าเห็นมาเลเซียเขาก็เข้าครม.แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วข่าวออกมามาเลเซียก็กำลังเร่งเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเขามีคดีเกี่ยวกับประหารชีวิต ผู้ค้ายาเสพติดประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นมันควรจะแยกความรุนแรงระหว่างค้ายาเสพติดประเภทอื่นกับกัญชาหรือเปล่าด้วยครับอืมอืมอืม
ใช่ครับ
อืมครับ
หลายประเทศในแอฟริกาใต้ก็มีคำพิพากษาของศาลมาแล้วนะครับว่าผู้ครอบครองยาเสพติดในประเภทกัญชาเพื่อไปการรักษาโรคเนี่ย
ครับ ครับ
ศาลเห็นว่าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตครับ
อืมอืมอืม
ตัดสินศาลฎีกามาแล้วเพราะว่าไม่มีความผิด
ครับ
อันนี้ทำให้แอฟริกาใต้กำลังต้องแก้กฎหมายในเรื่องนี้ครับ
ครับ
ผมไม่ความโกลาหลเหมือนที่ เกิดขึ้นครับจึงอยากเร่งให้กฎหมายนี้ออกมาก่อนแล้ว
อืมอืม
ไม่มี ที่ไปแสวงหาเพื่อเอาชีวิตตัวเองรอดนะครับต้องขึ้น
ครับ
ก็เลยอยากให้รีบดำเนินการครับ
ใช่ครับใช่ครับขอบคุณมากครับคุณสมชายครับเราได้
ขอบคุณ
รับรู้จากทางด้านสนชด้วยอีกด้านหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ